บัดนี้จะเลินพรโยมพี่น้อง พระอาจารย์คาราบาวหน่อยเสียงทองมาฮอดแล้วเหลือเมียใหญ่ บ่บอกกะไลหลอกตีนอว่ามา ยังโคสุคนกะคง หัว บ้านเฮานี้บ่มาดูบ่มาหาวสองสามข้าวนั้นอย่างเก่ง ถือกันเองโลดเด้ออย่าส่งเกอและเขิน คอยนี่ละเมใหญ่ ที่เขานั้นมักเอิ้นว่าจารย์คาราบาวนักเทศแล เทศก็เป็นแต่เป็นนินมักห้องเพียงแต่ยังน้อย คนกะเดือเอิ้นคอยว่าจารย์คาราบาวเสียงซา หรือพระอาจารย์แอกไผกะเอิ้นจังสีอันน้ำนี่ตั้งแต่ไหล ถึงสีสักไหล พาดว่าไว้คายลังคือพรสักหลอกแม่ใหญ่ ย้อนอยากให้คนมากเอิ้นซื้อนี่ว่า พระอาจารย์เสืออภรศักดิ์แขนซ้ายร้ายมังกรแต่ พอมีคนเอิ้น หากบังเอิญได้ยินเว้าแต่คาราบาวน้ำเก่า ย้อนติดหูผู้เฒ่าอันมาแท้ตั้งแต่ไหล สิคือคำเพิ่นกล่าวไว้เขาเอิ้นโมรารานังหลอกคนอยู่ คนหลังหลังจังสมบัติมีธานีสรพงษาติเกิดแต่นานสลาแล้ว มาเปลี่ยนไปเลยแล้วมักสมบัติเขากะว่าวักสรพงเพื่อนกะเอิญนั่นฟังแล้วคิดอยากหัว แต่สำหรับข่อยนี่นั่นละแม่นสิเอิ้นมัวมัวข่อยกะบ่ถือสา ธรรมดาธรรมดาแล้วแต่ไผถนัดเอิ้น เสือ เนื้อตามใจเจ้าเอาจังไรกะบ่ว่าน้อ แม่ใหญ่ แม่นสิเอิ้นพระอาจารย์เอกหรือสิเอิ้นพระอาจารย์เสืออภรศักดิ์แขนซ้ายร้ายมังกรแล้วแต่เจ้าถนัดเว้าว่าว่าอย่าง โอ้ยเมื่อนี้มาอีกครั้งก็คือสิแม่นคาราบาวสองสามหลอกแม่ใหญ่เสินติดตามฟังธรรมเทศนาเสียงลอง คาราบาวหนึ่งนั้นนักร้องคาราบาวสองนี่นักเทศแหลกคาราบาวสามที่สืบไว้บ่ยอมให้โลดภาคเสา ตาบไหลมีพวกเจ้านี่มุนอยู่บ่ผิดหวังยังกรันจนถึงให้ได้ใจคุณโยมเจ้า ถึงว่ากายสิแก่เท่าแต่ใจเอาบ่หยุดย่อนแขวสิร้อนโลกสิห่มอันคุ้มต้องกะบ่ถอย เหลียวนี่นั้นเบาหวานค่อยนี่ก็ขึ้นอยู่บ่หน่อยสองร้อยกว่ากระตามมันหลอกคุณโยม โลกความหลั่นไขมันสูงมันคอเลสเตอรอล นะ โอ้ยสูงกะตามมันทนจิสันมันมาเทศซอยให้เสียงหวานน้อ จังอ้อยให้สมแนง ร่างกายใจนั้นเถอะเด้อสาธายุ โอ้ยโอ้ย น้อ